มาตรวจดวงค่ะพอดีใกล้จะปีใหม่แล้วหนูอยากจะมาดูดวงว่าจะมีเรื่องดีหรือเรื่องร้ายอะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะ
ค่ะ
ตอนนี้ดวงกำลังขึ้น ถึงไม่เต็มร้อยแต่ก็ดี
ค่ะ
ถ้าปีใหม่ไปแล้ว ดีมากๆดีมากๆดีมากแล้วจะมีลาภร้อยด้วย
ค่ะ ค่ะ
จะได้เงินล้านด้วย
ค่ะ
ธุรกิจอะไรก็รุ่งเรืองเจริญ ทำอะไรอีก
และธุรกิจเนี่ยจะมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีเมื่อก่อนมี
ค่ะ
เมื่อก่อนเครียดเรื่องลูกน้อง
อ๋อใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ดี
ค่ะ
ลูกๆหลานๆมาช่วยกัน น้องชายมาช่วยกันดีดี
ค่ะ การงานการเงินนี่จะมีปัญหาไหมคะ
งานเงิน ไม่มีปัญหา
ค่ะ
มีแต่ดีดีดีเพราะเราเป็นคนทำบุญด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญใจบุญด้วย แต่อย่าใจดีเกินไป
ค่ะ
แล้วเตือนอย่างหนึ่ง อย่าให้คนอื่นยืมเงิน จะไม่ได้จะสูญจะมีเรื่อง
ค่ะ
อ้าวโอเคทำอะไรอีก
ครอบครัวที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะจะมีปัญหาอะไรเข้ามาไหมคะ
ก็ ครอบครัวไม่มีปัญหาแต่ระวังสามีจะเจ็บป่วย
ค่ะ อ๋อ
เจ็บป่วยหลายโรคด้วย
ค่ะค่ะ
เช่นเบาหวานความดันหัวใจไขมันพอกตับ ไขมันในเลือดเส้นเลือดอุดตัน ไขมันพอกตับ
ค่ะ
แล้วก็ไตด้วยเบาหวานจะขึ้นนะ เบาหวานจะไม่หายนะ
ค่ะ พอดีหนูมีลุงที่เขาอยู่นิวยอร์กอะค่ะเขาไปทำงานที่นั่นไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างไม่เห็นติดต่อกลับมาเลยอยากจะทราบว่าเขา
ไหนดูรูปหน่อยดูรูปหน่อยนะ
เป็นตายร้ายดียังไง
ผัวเมีย ธรรมดาก็มีเงินแต่เมียเก็บเงินหมด
ค่ะ
โดยไม่ได้ติดต่อมา
ใช่ค่ะ
1 2 2 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ติดต่อมาเลย
เป็นปีใช่ค่ะ
ธรรมดาปีอ่ะสองครั้งสามครั้งจะติดต่อมา
ใช่ ใช่ค่ะ นี่หายไปเลย
อะไรเอง
เออพอดีพ่อแม่หนูอะได้เสียชีวิตไปหมดแล้วหนูอยากจะทราบว่าเขาอยากจะได้อะไรบ้างไหมคะ
ส่วนพ่อ
ค่ะ
ไม่ทำบุญเลย
ค่ะ
ไม่รู้จักศาสนาด้วย คนจีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ทำบุญเลยไม่รู้จักบุญ
ใช่
ส่วนแม่ ก็ไม่รู้จักบุญอีก
ค่ะ
เขาไม่ได้ศาสนาพุทธเนี่ย
ใช่ค่ะ
ศาสนาอื่นเขาไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นตายไปตอนนี้ลำบาก เราเป็นลูกต้องทำบุญ ไปให้เขา
ได้ค่ะ
ทำบุญที่ดีที่สุดคือถือศีลแปด
ค่ะ
บทเนกขัมมะบ้าง
อ๋อ
สวดมนต์แผ่เมตตาหรือว่าใส่บาตร
ค่ะ
นะถึงจะถึง อะไร
พอดีธุรกิจของหนูอ่ะหนูได้ขยายมาอีกห้องหนึ่งหนูอยากจะทราบว่าห้องที่หนูขยายออกมาเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
ดีดีมากด้วย
ค่ะ
ดีมาก แล้วก็ธุรกิจก็เจริญขึ้นดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ
การเงินดีขึ้น
เพราะห้องนี้ใช่ไหมคะ
ห้องนี้
ค่ะ
ไม่รวมเรามีสองห้องเลยใช่ไหมแต่อีกห้องหนึ่งยิ่งดีทั้งสามห้อง
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
ดี
ค่ะ
แต่ข้อตำหนิก็คือระวังลูกชาย คนโต
ค่ะ อ๋อ
ไปแอบชอบผู้หญิงอายุเท่าไหร่แล้ว
22ค่ะ
22โดนผู้หญิงหลอก
อ๋อค่ะ
โดนผู้หญิงหลอก แล้วผู้หญิงไม่ดีด้วย หมดเงินไปเกือบแสนแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวกระเป๋าถือ เดี๋ยวเสื้อผ้าเดี๋ยวรองเท้าหมดอยู่เรื่อย
ใช่ใช่ค่ะ
ระวังควรระวังนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปตักเตือนอะไรสักหน่อยก็อายุยังน้อยแล้วก็ซื่อ
ค่ะ
แต่ยังซื่อบื้อแต่เรียนเก่งถ้าทางโลกแล้วไม่ทันเขา
ใช่
เขาหรอกไม่ทันผู้หญิงไม่ผู้ชายก็ไม่ทันนะ
ค่ะ
ทั้งหมด เพื่อหลอกใช้อยู่เรื่อย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
มีอะไรถามอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวขอคุยนอกรอบแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอคุยเป็นนอกรอบแล้วกันนะคะอาจารย์
สั่งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องวิบากกรรมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุยทีหลังก็ได้
ค่ะ